ความดันโลหิตสูงมีความสำคัญยังไงอ่าปกติอะค่ะเวลาหัวใจบีบเลือดเนาะแล้ววิ่งไปตามเส้นเลือดเนี่ย หลอดเลือดเราจะขยายได้เพื่อจะทำให้ความดันเนี่ยมันลดลง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หลอดเลือดมันแข็ง หรือมีอะไรอุดตันอยู่ในเส้นเลือดเรานะคะแล้วทำให้ช่องทางหรือว่ารูในเส้นเลือดเนี่ยมันเล็กลง แรงดันอันนี้มันจะสูงขึ้นทันทีอันนี้ก็เลยจะทำให้มีความดันโลหิตสูงนะคะดังนั้นภาวะความดันโลหิตสูงในที่นี้มันจะเป็นผลที่บอกเราว่าเส้นเลือดเราแข็งแล้วนะคะการที่เส้นเลือดแข็งส่วนใหญ่จะเจอในผู้สูงอายุนะคะทีนี้ถ้าเจอในคนที่อายุน้อยๆเนี่ยคงต้องดูนิดนึงว่าเอ๊ะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะการที่จะตัดสินใจว่าโอเคคนนี้มีความดันโลหิตสูงก็คงดูที่ตัวเลขก่อนเวลาวัดความดันคือตัวบนมากกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหรือว่าตัวล่างมากกว่าเก้าสิบนะคะปกติคือเวลาเราตื่นเต้นตกใจเนี่ยความดันมันสูงได้บางทีเวลาคนทุกคนหลายคนเนี่ยแบบไปโรงพยาบาลทีไรแล้วสูงทุกทีกลับมาบ้านไม่เป็นไรอันนี้อาจจะยังไม่ต้องให้การรักษาแต่ถ้าสมมุติว่าเออไปโรงพยาบาลก็สูงกลับมาบ้านก็สูงนะคะไม่มีการตื่นเต้นตกใจนั่งพักแล้วยังสูงอยู่อันนี้เราถึงจะบอกว่าคนคนนี้มีเรื่องของความดันโลหิตสูงนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดใครที่เจอความดันโลหิตสูงต่ำกว่าอายุสามสิบห้าปีนะคะควรจะหาสาเหตุ อาจจะไม่ใช่เรื่องของเส้นเลือดแข็งธรรมดาแต่อาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนผิดปกติอาจจะมีเรื่องของยาหรือว่าเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นอันนี้ควรจะต้องไปพบแพทย์ทีนี้ถ้าเรามีความดันโลหิตสูงถามว่าเราจะมีอาการอะไรไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มีความดันโลหิตสูงไม่มีอาการค่ะจะมารอให้ปวดหัวไม่ใช่ละส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะไปตรวจเจอโดยบังเอิญนะคะแต่ถ้าความดันโลหิตสูงมันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบางทีเนี่ยอาจจะมีอาการเรื่องของตาพร่านะคะปวดหัวนะคะอันนี้เจอได้นะคะหรือบางคนเนี่ยมาอีกทีนึงคือเส้นเลือดในสมองแตกไปเรียบร้อยนะคะหรือว่าน้ำท่วมปอดไปเรียบร้อยหัวใจล้มเหลวไปเรียบร้อยเพราะว่ามีความดันโลหิตสูงโดยที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนบางรายก็อาจจะมาด้วยเรื่องของไตเสื่อมไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่มีความดันโลหิตสูงอะค่ะอาจจะไม่มีอาการเลยอันตรายคืออะไรก็คือเวลาแรงดันเลือดเนี่ยมันจะไปยังอวัยวะส่วนปลายถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีแรงดันสูงไปเรื่อยๆอวัยวะที่ต้องรองรับแรงดันอันนั้นน่ะมันพังไปเรื่อยๆสมองก็จะมีเรื่องของหลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกค่ะถ้าไปที่หัวใจนะคะก็จะทำให้หัวใจโตได้แล้วก็ทำงานหนักขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะน้ำท่วมปอดได้นะคะหรือว่าที่ไตแรงดันสูงมากๆไตก็จะเสื่อมแล้วก็มีไตวายได้นะคะที่ตาค่ะก็จะทำให้มันมีเลือดออกที่ตาได้นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในกรณีที่เรามีภาวะความดันโลหิตสูงเรื้อรังนะคะซึ่งแน่นอนค่ะมันเป็นภัยเงียบเพราะว่าจะไม่มีอาการอะไรเลยก็ได้เพราะฉะนั้น ไม่ได้เจ็บตัวไม่ได้เสียตังค์นะคะก็แค่วัดความดันกันดูบ่อยๆ